วลเจ้าพี่เอ๋ย นวลเจ้าพี่เอ๋ย ยังไม่อัดใช่ไหม
เดี๋ยวกบเสียงตายัง
ยังยังอันนี้
ไม่เดี๋ยวเบาหน่อยเดี๋ยวกบเสียงตาหมด
เสียบวันลงคอ
ใช่ป่ะเดี๋ยวมันกบเสียงตาหมด
โอเคโอเค อ่ะเอาเบา
นวลเจ้าพี่เอ๋ยคำน้องเอ๋ย ลำกรำครวน
เอาใหม่ใหม่ใหม่ตอนนี้ตอนนี้เอาใหม่ไม่ไม่ตอนนี้หัวเราะเอาใหม่ใหม่ใหม่
ถ้อย คำ
เอาใหม่ ใหม่เอาใหม่ ไม่ชอบใหม่เอาใหม่ใหม่เอาใหม่
โอเค I'm sorry
เริ่มใหม่แล้วนะอ่ะ
อ่ะอันนี้อันนี้เล่นๆก่อนนะตาเดี๋ยวร้องเดี๋ยวร้องอันนี้เอาจริงเลยเปล่าพร้อมยัง
อ่ะ อ่ะ
พร้อมแล้ว
พร้อมเอาจริงเฮ้ย
คิดว่าพร้อมเหรอตา
stop ก่อนนะเดี๋ยวไว้เอา